กราบสวัสดีคนชาวราศีกุมค่ะ มาเช็คดวงกับหมออ้อยอีกแล้วนะคะ ก็คือช่วงปักเดือนพฤษภาคม 2564 นี้ การเงินการงานความรักของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ มาเช็คดวงกับหมออ้อยได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้รู้เรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยนั่นเองนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้นะคะ ปรากฏที่หน้าจอแล้วนะคะ ก็คือ POK2355 เป็น ID ไลน์หมออ้อยเองนะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้ จะเป็นดวงของคุณจริงๆ ชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนนะคะ ก่อนอื่นหมออ้อยก็บอกว่าดวงนี้มันเป็นดวงความรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณนะคะ อย่ายึดมั่นถือมั่นเป็นดวงของคุณคนเดียว ชาวราศีกุมอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพันเป็นหมื่นเข้ามาดูคลิปนี้ก็ได้นะคะ อะไรที่มันเป็นพลังงานบวกพลังงานดีๆ ขอให้คุณเอาเก็บไว้ยึดมั่นไว้นะคะ แล้วก็เอาไป เป็นพลังงานดีๆ ให้คุณได้เป็นแนวทาง guideline นำทางให้กับชีวิตของคุณเอง แต่ถ้ามันเป็นพลังงานลบหรือพลังงานที่ไม่ดีกับ ตัวคุณเองก็อย่าไปเครียดอย่าไปจิตตกซีเรียสมากนะคะ ดูเพื่อความเพลิดเพลินสนุกสนานก็ได้นะจ๊ะชาวราศีกุม กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ โอเค ใครกดแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภประสบผลสำเร็จในหน้าที่การเงินการงานความรักปังๆนะจ๊ะ โอเคมาเรามาดูค่ะเรื่องการเงินการงานความรักของชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างคะครูบาอาจารย์ขอเรื่องการงานก่อนค่ะ การงานชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างคะ3ใบนะคะ หมอจะอ่านทีเดียวนะคะก็คือการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง การเงินค่ะการเงินจะเป็นอย่างไรนะคะ3ใบนะจ๊ะ ขอดูเรื่องการเงินให้ชาวราศีกุมหน่อยค่ะครูบาอาจารย์คะ ขอขยายไพ่ของ6ดาบนะคะ ขยาย6ดาบหน่อยจ้า6ดาบออกมาบอกอะไรคะครูบาอาจารย์2ดาบนะคะ โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องความรักกันบ้างนะคะ ขอดูความรักให้ชาวราศีกุมหน่อยค่ะความรักชาวราศีกุมเป็นอย่างไรบ้างคะ3ใบนะคะ โอเค ขอขยายไพ่ของ5ไม้นะคะ5ไม้ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณรู้แล้วก็จะเป็นขวัญกำลังใจให้หมอได้อัดคลิปแบบนี้ดีๆแบบนี้ให้คุณได้รู้เรื่อยๆต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ ชาวราศีกุม โอเคนะคะ ทีนี้เรามาดูค่ะว่าชาวราศีกุมเกิดอะไรขึ้นในช่วงเดือนพฤษภาคม 2564 นี้นะคะ การงานก็คือแถวแรกการเงินแถว2กับความรักก็คือแถว3นะคะ การงานของชาวราศีกุมแม่หมอเห็นตอนนี้คุณดูเหมือนว่า เป็นงานที่อิสระเป็นงานที่คุณถนัดแล้วก็เป็นงานที่คุณทำนิ่งๆทำเงียบๆทำอยู่กับบ้านหรือว่าเป็นงานที่คุณทำแล้วมันรู้สึกว่าได้ผลกำไรดีหรือได้เงินนะได้เงินสะพัดนะคะหรือคุณอาจจะ ขายออนไลน์นะคะหรือขายเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้าเป็นพวก ธุรกิจเล็กๆก็ได้นะคะหรือเป็นอาชีพอิสระอย่างเงี้ยนะคุณจะทำรายได้ให้กับคุณได้ดีมากเลยนะคะเพราะว่าไพ่ขึ้นแล้วว่าเป็น10เหรียญนะคะ10เหรียญแล้วก็ไพ่ของ The Hermit คุณจะสามารถสร้างรายได้เกี่ยวกับงานชิ้นนี้ของคุณได้นะคุณลุยเลยนะคะชาวราศีกุมเพราะช่วงนี้ดวงของคุณเปิดมากเลยเกี่ยวกับการงานนะคะคุณจะมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูเรื่องของการเงินการเงินชาวราศีกุมถึงแม้ว่าช่วงก่อนๆนี้คุณจะมีการติดขัดคุณจะใช้จ่ายไม่เพียงพอนะคะหรือว่าจะมีค่าใช้จ่ายที่คุณปล่อยวางอะไรยังไม่ได้แต่คุณก็พยายามที่จะจัดการจัดแจงกับเรื่องการเงินของคุณให้ผ่านไปได้ด้วยดีนั่นเองนะคะเพราะว่าช่วงนี้แม่หมอเห็นคุณกำลังหันหลังให้กับเรื่องของ สิ่งที่คุณคิดแล้วคุณไม่ได้ดั่งใจสิ่งที่คุณคิดแล้วมันไม่ได้ดั่งที่คุณปรารถนาแต่แม่หมอเห็นถึงไพ่ของ7เหรียญนะคุณก็ยังพยายามคิดพยายามติดตรองพินิจพิเคราะห์อยู่กับเรื่องการเงินว่าคุณจะเอายังไงต่อไปเพราะช่วงนี้แม่หมอเห็นถึงการเงินของคุณมันเป็น2ดาบนะคะมันเป็นการตัดสินใจอะไรยังไม่ได้ตอนนี้ยังคุ้นคิดสับสนกังวลระแวงกับค่าใช้จ่าย จ่ายนู่นจ่ายนี่จ่ายนั่นเป็นค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้อง จ่ายนะคะเพราะว่ามันยังค่าใช้จ่ายเดือนก่อนก็มาแล้วมารอแล้วอย่างเงี้ยค่ะคุณก็จับจ่ายไม่ทันไม่พออย่างนี้ก็ได้นะคะเพราะว่าค่าใช้จ่ายของคุณมันก็ยัง มีมาเข้ามาเรื่อยๆอยู่นั่นเองนะคะชาวราศีกุมทีนี้เรามาดูเรื่องความรักความรักของชาวราศีกุมแม่หมอเห็นถึงไพ่7ดาบแล้วก็1ดาบแล้วก็5ไม้เท้าขยายมาด้วย9เหรียญ แม่หมอเห็นถึงไพ่7ดาบมันเป็นการเล่นไม่ซื่อสัตย์นะคะถ้าไม่ใช่ตัวของคุณเองก็จะเป็นตัวของคนรักนะคะอันนี้ไพ่อาจสลับพลังงานกันได้ให้คุณไปสลับกันเองนะคะ แม่หมอเห็นถึงไพ่การเล่นไม่ซื่อสัตย์ต่อกันนะคะอาจจะเป็นแฟนคุณหรืออาจจะเป็นคุณเองที่ทำร้ายกันนะคะเป็นเล่นไม่ซื่อสัตย์บอกกันไม่หมดหรืออาจจะ ทำเรื่องที่ปิดบังซ่อนเร้นอะไรต่างๆนะแล้วก็จะมีอีโก้มีกำแพงให้กับต่างฝ่ายต่างก็มีอีโก้กันนะคะถกเถียงกันไม่ลงรอยกันมีวาทะวาจาต่อกันซึ่งจะทำให้การความรักของคุณเนี่ยมันมีการขัดแย้งกันมีศัตรูมีคู่แข่งมีการทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือประมาณว่าถกเถียงกันนะคะมันไม่ลงรอยกันนะทำให้ความรักครั้งนี้มันประติดประต่อกันไปได้ยากนะคะได้ยากมากเลยเพราะว่าแม่หมอเห็นถึงถ้าคุณตอนนี้คุณมีเรื่องที่มีแต่ปัญหากับความรักมันมีแต่อีโก้มันมีแต่ทิฏฐิมันมีแต่ความเล่นไม่ซื่อสัตย์ต่อกันมันก็จะเกิดให้แบบเป็นอย่างนี้ค่ะ9เหรียญอาจจะต่างคนต่างอยู่อาจจะแยกย้ายกันไปแล้วหรือต่างคนต่างโสดไปแล้วก็ได้นะคะเพราะแม่หมอเห็นถึงไพ่9เหรียญถ้าแต่คุณโสดคุณก็โสดแบบ มีความสุขนะคะคุณโสดแบบว่าอาจจะเหงาๆบ้างก็ช่างเถอะนะคะคุณก็ยังมีพี่มีน้องมีเพื่อนๆมี สัตว์เลี้ยงที่ให้คุณคอย มีความสุขกับตรงนั้นจุดนั้นนะคะถึงแม้ว่าคนรักของคุณเขาจะ มีเรื่องที่ทำให้คุณได้เสียใจผิดหวังอกหักช้ำรักอยู่บ้างก็แล้วแต่นะคะ อยากจะดูดวงส่วนตัวเรื่องความรักแม่หมอก็แนะนำให้มาดูเป็น ดวงส่วนตัวได้เลยนะคะ ID Line แม่หมออยู่หน้าจอแล้วนะคะ POK2355 แม่หมอเห็นความรักชาวราศีกุมมันกำลังชุลมุนวุ่นวายอยู่ตอนนี้นะคะอันนี้มันเป็นดวงความรวมแม่หมอจะไม่ได้เจาะลึกเข้าไปอีกตรงนั้นถ้าอยากจะดูดวงส่วนตัวของคุณจริงๆแม่หมอแนะนำให้มาดูส่วนตัวเลยนะคะอันนี้จะเป็นการดีที่สุดนะจะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนค่ะชาวราศีกุมคะ นี่คือดวงของชาวราศีกุมนะคะ ก็ขอจบคลิปของชาวราศีกุมแค่นี้อยากดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์หมออ้อยเข้ามาได้นะคะที่หน้าจอแล้ว POK 2355 นะคะก็จะเป็นดวงของคุณจริงๆชัดเจนกว่านี้แม่นยำกว่านี้แน่นอนค่ะชาวราศีกุมค่ะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นการอัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้รู้ และก็เป็นขวัญกำลังใจให้กับหมออ้อยนะคะที่จะมาสร้างคลิปดีๆให้คุณอย่างนี้ได้อัพคลิปแจ้งเตือนให้คุณได้ตลอดไปนั่นเองค่ะชาวราศีกุมคะ สำหรับคลิปนี้วันนี้เดือนพฤษภาคม 2564 สวัสดีจ้า